สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่วิจารณ์ข่าวกับ Pop n' Roll ครับ สำหรับวินาทีนี้นะครับต้องยอมรับว่าคงไม่มีใครดังเกินไปกว่าเขาคนนี้แล้วนะครับนั่นก็คืออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนั่นเองครับซึ่งล่าสุดครับ อาจารย์เบียร์ก็ได้ไปสร้าง ความแตกตื่นให้กับกลุ่ม ผู้ที่มีความเชื่อในด้าน ไสยเวทเวทมนต์การดูดวงหมอผีต่างๆผ่านรายการโหนกระแสไว้นะครับ ทำให้มี เหล่าหมอดูนะครับบางท่าน ออกมาพยายามนะครับจะดีเบตแล้วก็พยายามจะ ตบเกรียนคุณเบียร์นะครับแต่เหมือนกับว่าตัวเองจะกลายเป็นคนที่โดนตบเกรียนเอาซะเองนะครับ สำหรับประเด็นนะครับที่ผมจะมาวิจารณ์กันในวันนี้นะครับก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรายการโหนกระแสนะครับที่คุณเบียร์นะครับหรือว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยพยายามนะครับ จะบอกว่าเราหมอดูเนี่ยเป็นมิจฉาชีพนะครับที่พยายามจะใช้ศาสตร์ที่มีความลึกลับเนี่ยในการหลอกลวงต้มตุ๋นนะครับประชาชนโดยหมอดูทั้งสองท่านที่มาออกรายการนะครับก็พยายามพูดทุกวิถีทางนะครับเพื่อจะทำให้คุณเบียร์นั้นดูแย่แล้วก็กลายเป็นคนที่ผิดไป โดยประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันติดใจหรือคาใจผมมากๆเนี่ยนะครับคือช่วงเหตุการณ์หนึ่งที่หมอดูเพศชายท่านนั้นนะครับพยายามจะถามคุณเบียร์หรือว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยว่า อาจารย์เบียร์เนี่ยสมัยก่อนที่เคยเป็นหมอดูหรือว่าเคยดูดวงเนี่ยนะครับ จบมาจากสำนักไหนซึ่งอาจารย์เบียร์ก็ตอบนะครับว่าไม่ได้เรียนมาจากไหน อาการตอบรับของ หมอดูเพศชายท่านนั้นนะครับก็มีอาการตอบรับที่ค่อนข้างจะ รุนแรงมี action ที่ดูจะ over ไปหน่อยนะครับเหมือนกับว่าเป็นการตอกย้ำเพื่อจะปิดฝาโลงคุณเบียร์หรือว่าอาจารย์เบียร์ไปเลยว่าอ๋อก็คุณเป็นมิจฉาชีพคุณไม่ใช่หมอดูจริงๆไม่มีอาจารย์ไม่มีสำนักไม่มีจรรยาบรรณ อารมณ์เหมือนไม่มีใบประกอบวิชาชีพนะครับ แล้วมันเลยกลายเป็นประเด็นสงสัยเกิดขึ้นในใจนะครับคิดว่าหลายๆคนก็คงสงสัยเหมือนกันนั่นก็คือ แล้วหมอดูจริงๆเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือมันมีหมอดูที่ ได้รับการรับรองจากรัฐไหมเป็นหมอดูที่ มีใบประกอบวิชาชีพแบบนั้นหรือเปล่าจึงจะเรียกว่าเป็นหมอดูที่แท้จริงซึ่ง หมอดูทั้งเพศหญิงและก็เพศชายที่บอกรายการทั้งสองท่านนะครับก็พยายามจะอ้างว่าตัวเองนะเป็นหมอดูที่มีจรรยาบรรณไม่ได้หลอกลวงใครบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหมอดูจริงๆซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาทั้งสองท่านมีใบประกอบวิชาชีพจากทางรัฐออกให้หรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับถามว่าสำนักที่เปิดสอนการพยากรณ์ตรงนี้นะครับมันมีอยู่จริงๆไหมก็ต้องบอกว่า ไม่ได้มีเป็นตัวตนที่สามารถขึ้นทะเบียนอะไรกับรัฐบาลได้เลยนะครับ ถ้าให้พูดกันหยาบหน่อยก็เป็นการอุปโลกตนเองขึ้นมาว่าตนเองเป็นสำนักนู้นสำนักนี้ มีอาจารย์ที่ เก่งกาจด้านการพยากรณ์ด้านการทำนายนะครับ แล้วก็มีการส่งต่อ ซึ่งตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่สนใจ ในการพยากรณ์ตรงนี้เหมือนกันหรือว่าศาสตร์หมอดูเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสในตอนสมัยวัยรุ่นนะ ซื้อไพ่ทาโร่มาชุดหนึ่งแล้วก็ทำการศึกษานะครับ ซึ่งในไพ่ทาโร่สำรับหนึ่งก็จะเป็นรูปภาพต่างๆนะครับ แล้วก็มี number ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสำรับเต็มกับสำรับย่อยอีกเนาะ ซึ่งพอเราได้ไปศึกษาแล้วเนี่ย มันจะมีคู่มือบอกนะครับว่าการ์ดหรือว่าไพ่แต่ละใบเนี่ยบ่งบอกถึงอะไรเมื่อจับได้ ผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่น The Sun นะครับ ก็คือเป็นไพ่รูปพระอาทิตย์ มีรูปเด็กนะครับ มีรูปดอกทานตะวันอยู่ในภาพ ตรงนี้นะครับ ถ้าตามที่หนังสือเขียนไว้ก็จะบอกว่าไพ่ใบนี้หมายถึงความรุ่งโรจน์หมายถึงความยิ่งใหญ่ เพราะมันบอกหมายถึงพระอาทิตย์ ถ้าถามถึงเรื่อง บุตรนะครับ ก็คุณก็อาจจะได้บุตรชายหรือว่ามีบุตรที่สุขภาพแข็งแรงมีอนาคตเป็นใหญ่เป็นโตอะไรประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ว่าหมอดูแต่ละคนเนี่ยจะตีความว่าไพ่ใบนี้ เป็นอย่างไรความหมายก็แตกต่างกันไปครับ แต่ ในกรณีที่ผมใช้เล่นต้องเรียกว่าเล่นเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีการเก็บค่าพิธีกรรมอะไร ก็คือเล่นกับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เกือบจะ 100% เนี่ยนะครับกับความแม่นยำที่ผมใช้ในการดูดวง ถ้าถามว่าผมได้ไปเรียนมาจากสำนักไหน ต้องบอกว่าอาจารย์ผมค่อนข้างจะสุดยอดนะครับ ก็จะเป็นระดับด็อกเตอร์กันทั้งนั้น ก็ต้องบอกว่าจะใช้เยอะๆหน่อยก็จะเป็นในรายวิชาของจิตวิทยานั่นเองนะครับ คือ เราเนี่ยต้องหมั่นสังเกตผู้ที่มาดูดวงกับเรา ดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถสังเกตกริยาพฤติกรรมสีหน้า หรือมีคำพูดที่สามารถทำให้อีกฝ่ายเนี่ยคล้อยตามเราไปได้ การดูดวงของเราเนี่ยจะแม่นขึ้นมากๆนะครับ ดังนั้นถามว่าผมมีญาณพิเศษ หรือว่ามีสำนักศักดิ์สิทธิ์อะไรไหมก็ต้องบอกว่าไม่มีนะครับ แล้วทำไมหมอดูเหล่านี้จึงคิดว่าตนเองนั้น เป็นผู้มีญาณทิพย์ เป็นผู้มีพลังพิเศษ เป็นหมอดูจริงๆ ที่ไม่ใช่หมอดูมิจฉาชีพที่หลอกลวงผู้อื่น มีจรรยาบรรณด้วยนะ ซึ่งต้องบอกว่าการพยากรณ์เหมือนกับการพยากรณ์อากาศนะครับ เราสามารถ forecast หรือว่าพยากรณ์ล่วงหน้าได้ แต่มันอาจจะไม่เกิดขึ้น 100% แม้แต่พยากรณ์อากาศโดยใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุด ก็ไม่สามารถ ระบุได้ชัดเจนว่าพรุ่งนี้จะมีฝนตกในเขตไหนแบบเป๊ะๆได้ เหมือนจะบอกว่าในระยะบ้านผมเนี่ยนะครับ บริเวณบ้านผมเนี่ยจะมีฝนตกไหมในวันพรุ่งนี้ พยากรณ์อากาศก็ไม่สามารถทำได้ อาจจะทำได้แค่บอกว่า จะมีตกในบริเวณนี้เป็นบริเวณกว้างๆ ซึ่งบอกไม่ได้หรอกครับว่าจะตกจุดไหนแบบเป๊ะๆเลยแบบนี้นะครับ เพราะเราดูอะไรเราดูก็จากภาพรวมมวลเมฆนะครับ แรงกดอากาศ การดูดวงแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ดูจากภาพรวมดูจาก อารมณ์ของผู้ที่มาดูดวงกับเรา ดังนั้นถ้าเราจับทางตรงนี้ได้เราสามารถเป็นหมอดูได้แน่นอนครับไม่ต้องมีสำนักไหนก็ตามเหมือนกับหมอดูเพศหญิงที่มาออกรายการโหนกระแสก็ มาจากสำนักมหาเรียบ ก็เรียบตรงนี้เขาบอกมันจากคำว่าราชเรียนมาจากเขมร แล้วทำไมไม่ไปดูที่เขมรมาดูที่ไทยทำไมล่ะครับโอเคเขาบอกว่าสำนักเขาใหญ่โตนะครับจับที่มาที่ไปได้ถือว่าเป็นอะไรที่มีชื่อเสียงเนาะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อ มีการใช้หลักทางจิตวิทยาเนี่ยดังนั้นผมบอกว่าใครก็ตามที่เรียนจิตวิทยาแล้วก็เรียนทักษะด้านการพูดนะครับ ในการหว่านล้อมวาทศิลป์ต่างๆเนี่ยถ้านำมาใช้เนี่ยก็สามารถเป็นหมอดูได้เหมือนกันแล้วเขาอวดอ้างว่าการเป็นหมอดูของเขาเนี่ยไม่ได้หลอกลวงผู้อื่นการดูดวงแล้วเนี่ยก็จะมีการพูดให้คำปรึกษานะครับเพื่อให้ชีวิตของ ผู้ที่มาดูดวงเนี่ยมันดีขึ้นเป็นการปรึกษาทางจิตวิทยาเขาให้เลทอยู่ที่ชั่วโมงละ 5,000 แบบนั้นผมไปปรึกษาจิตแพทย์ไม่ดีกว่าแล้วครับอาจารย์เบียร์ก็พยายามจะ ตีความไปนะครับว่าหมอดูเนี่ยเป็นศาสตร์ที่หลอกลวงผู้อื่น โดยแสวงหาผลประโยชน์นะครับกับตัวเองบนความทุกข์ของผู้อื่น ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วผู้ที่มาหาหมอดูเนี่ย ไม่ค่อยมีคนที่มีความสุขดีสักเท่าไหร่หรอกครับถ้ามีความสุขดีก็คงไม่ไปพึ่งอะไรพวกนี้นะครับ สุดท้ายแล้วทำไมหมอดูเหล่านั้นจึงคิดว่าตัวเองเป็นหมอดูที่เป็นของจริงนะครับ ตรงนี้ผมบอกเลยว่าประสบการณ์จากตัวเองดีกว่าเนาะคือเคยพยายาม คือจากที่ผมเล่นดูดวงกับเพื่อนๆนะครับพอมันเริ่มแม่นขึ้นเรื่อยๆผมก็เริ่มลืมอาจารย์ของตนเองที่เป็นอาจารย์ด้านจิตวิทยาอาจารย์ด้านบุคลิกภาพการพูดการจาอะไรพวกนี้มันก็จะค่อยๆลืมไปแล้วก็ไปคิดหลงประเด็นว่าโอ้หรือว่าเรามีญาณทิพย์หรือว่าเรามีร่างทรงองค์เทพนะเลยทำให้เราเนี่ยสามารถพยากรณ์หรือว่าดูดวงเนี่ยได้อย่างแม่นยำตรงนี้นะครับถ้าไม่ถอนตัวออกมายิ่งทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราเนี่ยจะคิดเองเออเองแล้วก็สุดท้ายก็จะปักใจเชื่อไปว่าเราเนี่ยมีเทพหรือว่ามีทักษะพิเศษที่เหนือมนุษย์เป็นเหมือนพวกนิวไทป์นะครับคือไม่ใช่มนุษย์ปกติไปซะละดังนั้นตรงนี้รัฐบาลก็ไม่ได้ออกมารับรองไม่ได้มีสำนักไหนออกมารับรองอาชีพหมอดูหรือการดูหมอนะครับว่าเป็นอาชีพที่มีจรรยาบรรณหรือมีใบประกอบวิชาชีพดังนั้นที่อาจารย์เบียร์พูดเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับว่าก็ยังคงยืนยันว่าอาชีพหมอดูเนี่ยยังเป็นอาชีพที่อยู่ในเกณฑ์ของมิจฉาชีพก็คือการหลอกลวง หาเงินจากผู้อื่นนะครับบนความทุกข์ของผู้อื่นเพราะว่าการดูดวงเนี่ยมันไม่ได้การันตีว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันจะ 100% แม้แต่ในคลิปโหนกระแสเองเนี่ยเขาก็บอกตรงๆนะครับว่ามันไม่ได้ 100% เต็มที่ก็ 95 ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้มีการบอกกับลูกค้าที่ไปดูดวงไหมว่ามันไม่ได้แม่น 100% นะ ตรงนี้ก็ต้องไปสืบกันเองนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่บอกหรอกว่ามันก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาพูดออกไปแล้วมันไม่เป็นจริง ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หลอกลวงมากๆนะครับ อันนี้ก็คือในกรณีของโหนกระแสยังไม่ได้รวมกับพวกหมอดูที่เอามาโพสต์ตามโซเชียลต่างๆนะครับ ที่แบบว่าราศีนั่นนั่นนั่นจะมีดวงมีอะไรเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าดู100คนนะครับ ก็ต้องโดนสักคนหนึ่งนะครับ และยิ่งใช้หลักการทางจิตวิทยาแล้วก็ หลักของ วาทศิลป์ในการพูดจาต่างๆ ทั้งยังเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มาใช้เพื่อช่วยเสริมความน่าเชื่อถือให้มากยิ่งขึ้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดูน่าเชื่อถือสำหรับคนที่ต้องการหาทางออกแล้วไม่รู้จะหาทางออกอย่างไรนะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับก็ต้องฝากถึงทุกท่านนะครับว่า จะทำอะไรยังไงก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการทำคุณจะไปดูดวงตรงนี้คุณก็ต้องเช็คก่อนว่าศาสนาที่คุณนับถือเนี่ยเขาโอเคกับคุณไหมหรือว่า สำนักต่างๆเนี่ยเขาดูดวงให้คุณเนี่ยเขามุ่งมั่นที่อยากจะได้เงินคุณแค่นั้นหรือเปล่าคุณไปดูแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นหรือไม่หรือถ้ารู้สึกว่ามันไม่โอเคคุณก็ลองไปดูอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมเอาก็ได้นะครับนั่นก็คือเป็นการพูดถึงหลักของพุทธศาสนาจริงๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วชอบการวิจารณ์ข่าวของผมนะครับงั้นก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดแชร์หรือว่าเข้ามาคอมเมนต์นะครับแสดงความคิดเห็นต่างๆไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้วิจารณ์ข่าวกับ Pop n' Roll ก็คงต้องขอจบไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ